ศรษฐีเมืองไทยนี่จะเก็บที่ดินทุกคนใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เขาอยากรู้ว่าที่ดินเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วก็มาคุยกับผมว่าเนี่ยชื่อตี้มาหาอาจารย์ผมถามจริง อาจารย์สอนทำไม
อืม
ผมไม่เสียเงิน500,000นะแต่เขาสงสัยว่าอาจารย์สอนทำไม
ครับ
อาจารย์เนี่ยเอาเวลามาสอนพวกผมเนี่ย
ฮะ
อาจารย์เอาเวลาทำโครงการเองดีกว่าไหม
ฮะ
เออก็จริงนะ
ฮะ
เพราะว่าไอ้คนจ่าย500,000อาจารย์คิดดูมันเอาตายเลยนะ
ฮะ
ถ้าไม่ดีจริงมันเอาตายเลยนะ
ใช่
มันรวมหัวเอาตายเลย ถูกไหม
<laughs>
แล้วแต่ละคนเป็นเศรษฐีทั้งนั้นนะ
ฮะ
เศรษฐีเจ้ามีคนเจ้าของ
เอาคนธรรมดาหมดสิทธิ์แล้วจ่าย500,000
บานาน่าจ่าย500,000มันเอาตายเลย
ฮะ
ผมก็เลยตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยเลิกบรรยายเลยเพราะว่า
โอ้
ผม64แล้วไง
ปีนี้อาจารย์เท่าไหร่
64ครับ
โอ
เฮ้ยนุ้ย้เอาลูกมาดิเดี๋ยวให้นุ้ย
ยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ
นี่พาลูกน้องๆ
เอาเหรออาจารย์มาที่นี่
เดิน
นานบ่อยไหมครับถามก่อน
ผมมาเพราะว่าฤาษีท่านโดนใจผมมา
ฤาษีไหนอย่าบอกว่าฤาษีที่ผมไหว้เมื่อกี้นะ
ฤาษี อินทปัตเนี่ย
พ่อปู่ฤาษีอินทปัตเนี่ยเป็นยังไงเล่าผมฟังโอ้ยจนโดนใจ
ผม คือผมเองเนี่ย
ผมขนลุกแล้ว
ตั้งแต่ผมเรียนศิลปากรนะ
ครับ
ย้อนหลัง40 ปีที่แล้วนะ
ครับ
ผมก็ผูกพันกับชาววันที่7โดยผมไม่ทราบสาเหตุ
เอา
ผูกพันกันแล้วก็ อาจารย์ครูบาชัยวัฒน์เนี่ยท่านบอกว่าผมเป็นพ่อท่าน
ฮะฮะ
ท่านบอกว่า ผมเป็นพ่อท่านชาติที่แล้ว
อดีตชาติเป็นพ่อของอาจารย์ชัยวัฒน์
ท่านก็พาผมเนี่ย
ฮะ
ไปถึงนู่นนครวัดไปแก้กรรมกันนครวัดนี่แหละ
โอ
แล้วก็ผมก็รู้สึกคุ้นเคยมากเนี่ยผมยังห้อยชาววันเนี่ยให้อาจารย์ดู
้ ฮะ ครับผม
ชาววันที่7
โอ้ขอโทษขอโทษนะฮะ
โอ้นี่จะพันปีนะ
ชัยวรมันที่7ฮะ สวยโอ้
ชาววันที่7เนี่ยมีรูปที่ไปถ่ายป่ะที่
ขนลุก ขนลุก
มีถ่ายแล้วมีแสงลงมาที่ ผมจะมีเซนส์พวกนี้ไงแล้วก็
ฮะ
ชาววันที่7เนี่ยท่านเป็นกษัตริย์ที่แบบยิ่งใหญ่มากกว่าเขมรนะ ใหญ่ที่สุดในเขมรละเอ้ยขอมโทษ
ตอนนี้ต้องเข้าใจใหม่อาจารย์ฟังหลวงพ่อเมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าขอมไม่ใช่เขมร
ใช่
ขอมอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ตรงนี้แหละฮะ
เขมรเนี่ยมันเป็นชนเผ่า
ครับ
ซึ่งฝรั่งเศสเลือกขึ้นมาเพื่อปกครอง
ฮะฮะฮะ
นั้นเขมรนี่จะเป็นชนเผ่าซึ่ง ขอมเนี่ยตั้งแต่มกโท
ครับผม
ขอมดำดินนะอาจารย์
ฮะฮะมักกะโตฮะสุโขทัยเริ่มต้นสุโขทัย
สุโขทัยอ่ะใช่ไหมฮะสุโขทัยนี่ก็ มเหสีของ ตระกูลพ่อขุนทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็เป็นลูกหลานของชาววันทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งมี center งานปกครองอยู่ที่พิมาย
ครับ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 ใช่ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมอาจารย์ จริงๆเรารู้มานานแล้วว่า เจละเนี่ยมีบกเจละน้ำ
ครับ
เจละบกเนี่ยก็คือไปทางอีสานข้างบนนั่นแหละ
ฮะฮะฮะ
ซึ่งเป็นบ่อเกิดของเจละน้ำ
ครับผม
อันนี้ผมพูดถึงนะผมสอนคณะสถาปัตย์มานานนะอาจารย์ที่มาก่อน้
โอ ครับครับผม
ดังนั้น civilization ต่างๆเนี่ยเริ่มจากเจละบก
ฮะ
นะ วัดภูจากลาวเนี่ยแถวนั้นนะที่เป็น
ครับครับเรียบโขงขึ้นไปมันจะมีสิ่งก่อสร้างลักษณะนี้อยู่ฮะ
ส่วนเจละน้ำนี่ก็จะเป็นพวก นครวัด
ครับผมอันนี้อยู่ใกล้กับโตนเลสาบ
เจละน้ำนี่ก็จะมี คู่ปรับคือพวกจาม ถ้าอาจารย์ไปเวียดนามนะ
อ่า จามก็คือเวียดนามใต้ปัจจุบันเนี้ยฮะฮะ
ที่วันดีคืนดีก็บุกรุกเข้ามาทางทะเลมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ
ครับผมครับผม
แต่ชาวมันเนี่ยท่านปกครองราชอาณาจักรเขมรขอมเนี่ยแปลกมากเลย
ครับ
ถ้าไม่ในการทำสงคราม
อืม
ท่านคล้ายๆกับอันนี้ผมอาจจะผิดถูกไม่เป็นไรนะ
ครับ
ท่านคล้ายกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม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 
คือท่านแผ่พระราชอำนาจเนี่ย
ครับ
โดยใช้ความดีไง
ครับผม
โดยการสร้างอโรคยาศาลา
ฮะฮะฮะไอ้ที่ทุกระยะ12 กิโลครับ
เนี่ยนี่คือพ
โอ้ผมขนลุกเลย
ระไภสัชครุ
อภัยสัตครุ
ซึ่งชาวที่เจ็ดเนี่ยได้ ถ้าอาจารย์เข้าไปใน ย้อนกลับไปเมื่อเกือบพันปีแล้วนะ
ครับ
ในอโรคยาศาลาเนี่ย
ครับ
จะมีเทวรูปที่เป็นชาวมันนั่งอยู่
ฮะฮะ
แล้วนั่งเงี้ย
ครับ
ซึ่งเทวรูปใหญ่
นั่งสมาธิ
ตอนนี้ไปอยู่ตามมิวเซียมใน
ที่เขมรเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขมร
อังกฤษฝรั่งเศสมันขนไปหมดแล้ว
โอ้จะเมืองขึ้นเขาขนไปหมดละฮะฮะ
มันขนไปหมดแล้วมันขนหมดแล้ว แล้วพระไภสัชครุเนี่ย ก็คือหน้าของชาวมันที่เจ็ด
อ๋อ
หน้าองค์นั้นแหละที่อยู่ตรงนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
อันที่มานะ
ครับ
แล้วองค์เนี้ยได้มาเพราะว่า เซียนใหญ่ของประเทศไทยคือพี่อู้กรุงสยามอะ
ครับ
ที่สร้าง หลวงพ่อทวด ที่แปดริ้วบ้างที่วัดห้วยมงคลบ้างพี่อู้กรุงสยามนะที่อยุธยาเนี่ย
อืม
องค์นี้เนี่ยพอเจ้าสามพระยายกกองทัพไปตีเขมร
ครับ
ตีขอบแล้วกัน
ครับครับ
ก็ เขากวาดต้อนทรัพย์สมบัติมาทิ้งไปที่อยุธยา ธรรมเนียมโบราณนะอาจารย์
อืม ครับ
องค์นี้ก็อยู่ในกรุวัดเจดีย์วัดมหาธาตุ
อ๋อ
ที่ไปที่มา
ก็คือไปเอามาจากโน้นช่วงที่ไปตีเมืองขนมาแล้วก็มาเป็นกลุ่ที่นี่
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วพอพม่ามาตีอยุธยา
อ๋อครับ ฮะ
ก็ขนไปที่ไว้ที่พม่า
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งพออังกฤษยึดย่างกุ้งแม่งก็ขนไปไว้ที่วิกตอเรียอัลเบิร์ตมิวเซียม
ฮะ <laughs> ไปอยู่ในลอนดอนเลย
เอาจ้าไปดูเดี๋ยวผมอยู่อังกฤษ12
ฮะ
ปีนะ
ฮะ
เขมรเนี่ยพออยู่ในช่วงของฝรั่งเศสมันก็ขนไปหมดเลย
ครับผม
ของที่ดีมันขนไปหมดเลยเหลือแต่เศษเสี้ยวที่มันขนไปไม่ได้อะ
ฮะฮะมันยกหินไปไม่ได้
ไอ้ที่ยกได้ยัง
ยกได้มันก็เอาใช่ไหมอย่างพวกทับหลงทับหลังอะฮะ
โอ้ยไอ้ ฝรั่งเศสมันยกไอ้แท่งเสาของอียิปต์กันเห็นไหม
ครับครับ
กลาง พลาซ่าเดลาคองคอร์ดในปารีสน่ะ
ฮะฮะ
แม่งก็ยกไปหมดให้ยกไป
<laughs> ไอ้พวกนี้มันขึ้นนะ
ตอนนี้อันนี้ขอกลับไปเรื่องนิดหนึ่ง
ฮะ
แล้วผมไปทำโครงการใหญ่ที่เขาใหญ่อะ
ครับ
ประมาณ1,000 กว่าหน่วย
ครับ
มูลค่าโครงการมา2,000 ล้าน
โอ้
เป็นอโรคยาศาลาเป็นที่สำหรับความดันเบาหวานหัวใจมะเร็งคนก็แห่แหนกันมาเยอะแยะ
ครับ
ผมก็เลยนึกถึงอดีตที่ว่าผมมีความผูกพันกับชาววันที่7โดยไม่ทราบสาเหตุ
อืม
แล้วอาจารย์ชัยวัฒน์บอกว่าผมเนี่ยเกิดในสมัยนั้นแหละ
อ๋อ
ไปเผาบ้านของเมืองเขาไว้เยอะ ก็เลยกลับต้องกลับเป็นสามนิกก่อสร้างบ้านสร้างเมืองให้คนเนี่ย
อ๋อชดเชยชดเชย
ใช่เฉยเฉย
สิ่งที่เผาเข้าไป
แล้วหลวงพ่อแดงก็บอกว่า ผมยินดีผมก็โดนใจวันนี้โดยผมไม่ทราบสาเหตุนะ
เคยมาอย่างเคยมากี่รอบแล้วนี่
ผมมาครั้งที่3เองแต่ผมเจอ
อ๋อครั้งที่สามแล้วอาจารย์มาครั้งที่สองผมมาครั้งที่สอง
ครั้งแรกเนี่ยผมมาเจอท่านท่านก็บอกว่า ฤาษีเนี่ยถึงเวลาเนี่ย ท่านจะโดนใจผมมา
อืม
เพราะว่าตอนนี้ท่านกำลัง ผมคุยท่านอยู่สองเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกคือ ไอ้เครื่องเลเซอร์แกะลายเนี่ยอาจารย์เห็นไหม
ครับครับครับ
ที่ตอนเนี้ย วิทยาศาสตร์
เขาเรียก CNG
ที่เราใส่โปรแกรมเข้าไปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับแล้วก็แกะลาย
ผมบอก ว่าถ้าท่านใช้ผมเรียนให้ท่านทราบว่าถ้าท่านใช้มือคนแกะนี่นะ อีก 50 ปีก็ไม่เสร็จ
นาน ฮะฮะ
แต่บางอย่างซึ่งไม่มีความจำเป็นอย่างเช่นบารารีที่อาจารย์เห็นตรงนั้นนะ
ครับผม คือแบบที่มันซ้ำๆเนี่ยเราก็สามารถเอาเข้าคอมความหมายก็อย่างนั้น
ที่แท่ง ถู กเพราะว่า
อันนี้ผมก็นึกถึงอยู่ CNG ฮะ
ตอนนี้ท่านบอกว่ามันมีการคุยกันระดับหนึ่งแล้วว่ากำลังจะหาวิธีที่ จะทำไอ้เครื่องไอ้ใช้โปรแกรมตัวเนี้ย
เอามาลอกโปรแกรมตรงนี้ที่ออกแบบแล้วก็เอาลงโปรแกรมแล้วก็สกัดจะเร็วขึ้นความหมายก็อย่างนั้น
โอ้โหพันเท่า
ฮะ ฮะฮะฮะ
เครื่องนี้ทำไม่เคยหยุดเลย24 ชั่วโมง
ครับ
นะแล้ว
ไม่หิว
ไม่หิวไม่เหนื่อยจ่ายตังค์อย่างเดียว
จ่ายตังค์อย่างเดียว
แล้วเรื่องที่สองที่ผมกำลังจะช่วยท่านนะ
ครับ
ช่วยท่านฤาษีแล้วกันไม่ช่วยท่านหรอกท่านคงสนใจผมช่วย
ฮะ ครับ
คือตอนนี้หินเนี่ย ท่านดำริว่าท่านกำลังจะหาที่ที่ เพื่อจะ
บ่อหิน
เหมืองหินเพราะหินจะหมดละ
อ๋อเป็นเงินที่ขุดปัจจุบันนี้เริ่มร่อยหรอแล้ว
ไล่หรอละนี่ผมกำลังคิดว่าผมจะถวายท่านเหมืองหนึ่ง
ก็คือจะไปหาที่ที่มีหินแล้วอาจารย์เชี่ยวก็จะไปซื้อตรงนั้นแล้วถวายท่านความหมายก็อย่างนั้น
คุยเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยอนุโมทนาสาธุบุญเลยฮะ
รอเศรษฐีเจดีย์ท่านเอง
แล้วฮะ
แต่อาจารย์ก็ได้เศรษฐีเจดีย์คนนั้นนะ
คือจริงๆอ่ะผมมากราบหลวงพ่อแดงเนี่ยผมมีคำถามในใจของผมอย่างเดียวว่า เอ๊ะท่านสร้างได้ยังไงไปเอาเงินมาจากไหนก็พูดตรงๆเลยสองไปเอาช่างมาจากไหนนี่คือสองประเด็นที่ผมข้องใจมาก
ใช่ ผมหนักอาจารย์อีกเพราะว่าผมสอนคณะสถาปัตย์เนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมพานักศึกษาเนี่ยไปดูพนมรุ้ง
ฮะอ่า
ไปดูพิมาย
ครับ
ไปนครวัดนครธมเนี่ยสิ่งนึงที่อยู่ในใจของสามนิกเนี่ย
ครับ ฮะ
เขาสร้างยังไงเมื่อพีระมิดอ่ะ
อืม
แต่ผมรู้แล้ว
ตอนนี้ได้คำตอบแล้วใช่ไหมฮะ
คำตอบแล้วพอผมไม่คุยกับ หลวงพี่ที่เป็นคนแกะหลวงปู่หินนี่แหละ
อ่าอาจารย์ลำหับไม่แน่ใจ
นั่นแหละ
ครับผม
แล้วก็ทำให้ผมต้องเผา
ไม่ใช่บอกว่าเผาตำรานะ
ประกาศ ไอ้ ปริญญาเอกทิ้งไปสองใบ
หมายถึงไอ้ทำทีสีมานี่ไม่ใช่เลยนี่หว่าประมาณนี้ใช่ไหม
ไร้ สาระไร้สาระไร้สาระ
โอ
ไร้สาระสิ้นดีเลย
้ เลยฮะพอมาเจอนี่ของจริงเนี่ยนะ
ไร้สาระด้วยแล้วก็สิ้นดีด้วยนะอาจารย์
เออแล้วสิ้นดีเลยเนี่ยไม่มีดีเหลือเลยใช่ไหม
ไอ้ที่เรียนปริญญาโทเกียรตินิยมปริญญาโทสองใบสองใบเนี่ยเผาทิ้งเรียบ
ฮะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่มนุษย์ทำเนี่ยอาจารย์
ครับ
มันจบที่คำเดียวเท่านั้นเอง ศรัทธา
บรรลุ
ต่อให้อาจารย์สอนสังหาเนี่ยทำไมบางคนเป็นถึงรวยเศรษฐีเพราะมันศรัทธาแต่วิชาที่มันเรียน
ฮะ ครับ
อาจารย์ถ้ามันไม่ศรัทธาอาจารย์ยัดยังไงมันก็ลืม
ฮะ
ถูกไหมอาจารย์ก็จะมีศิษย์เอกอยู่ไม่กี่คนหรอกไอ้คนได้ไปคือคนมันศรัทธาแบบ
ครับผม
ไร้สาระ
ครับ
ศรัทธาแบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะ
อืม
เจ๊งกูก็ทำอีกเจ๊งกูทำอีก
อืม
แต่พอมันเจ๊งมันทำอีกสักวันมันก็สำเร็จจริงไหมอาจารย์
ถ้ามันไม่ยอมแพ้
ก็ผม45 ปีผมทำมา600โครงการอาจารย์
โอ้โหสุดยอด
ยังไม่จบอาจารย์ต้องให้จบก่อน
ฮะ
เจ๊งมา380
อ้าวก็สำเร็จ220อ่ะ ก็600อ่ะ380
ถ้าไม่เป็นศรัทธามันเลิกไปนาน เพราะฉะนั้น ไอ้คนรุ่นผมที่ยืนหยัดอยู่นะแล้วไม่ใช่แต่หลักทรัพย์นะ
อ่า อ่า
ผมนับตัวได้เลย แบบ
ที่ทำมาพร้อมๆกันนะฮะ
ที่ไทยไฟอ่ะ
อ่าฮะ
เจ็บจริงเจ๊งจริงอ่ะ แต่หลักทรัพย์มันไม่เจ๊งจริงเนี่ยอาจารย์มันเอาเงินชาวบ้านมาเจ๊ง
อ่า
ถูกไหมแล้วมันก็ออกหุ้นกู้
อ๋อฮะ อ่า
โอ้ยงั้นเขาเรียกว่า เขา แบบว่า
อ่าฮะกัน
พวกขี้ขลาดอ่ะ
คลาวฟันนี่อ๋อ
เอาเงินชาวบ้านมา
ฮะ
แต่ผมนี่ เงินผมเองทั้งนั้น เจ๊งคือผมเจ๊งเต็มๆนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเข้มข้นของการทำงานเนี่ยมันจะคนละมิติอาจารย์
ครับ
อาจารย์ลองอาจารย์อย่างอาจารย์ทำอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
ครับรู้อีก
ถ้า ผมรู้หมดอาจารย์เพราะมีคนเล่าเรื่องอาจารย์ผมฟังเยอะมาก
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ผม
เวลาเขาเล่าทางดีเนี่ยไม่ดีเนี่ย
ดีครับดีครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์ไม่รู้ตัวหรอกว่าอาจารย์เป็นไอดอลของ
นะฮะ
ผู้ที่อยากทำอสังหา
โอ้ครับผม
แต่พวกนี้เขาไม่กล้าคุยกับผมไง
อืม
เพราะผมต้องเริ่มต้นที่500 ล้านหรือ1,000 ล้านน่ะ
อ่าฮะไอเริ่มต้นติดลบเนี่ยอย่างผมเนี่ยมัน
คุณคุยกับผมได้ ไม่คุยอ่ะ เพราะว่าผมเคยติดลบมาแล้ว
<laughs> เออ
ไม่อาจารย์เรารู้ว่าอาหารชามนี้บูดอ่ะเราไม่กินอีกแล้ว
อื
เพราะฉะนั้นการที่จะมาคุยกับผมแบบว่ามี
ม
mindset ที่ผิดอ่ะ
อืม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 
อาจารย์ใช้เวลากี่ปีเปลี่ยน mindset คนนะ
ครับผม
ช่วยอาจารย์มีลูกศิษย์1,000 คนอ่ะ
อ่า
ผมให้อาจารย์อีก300 ปี
อืม
ที่เปลี่ยน mindset พวกมันได้นะ
แต่ตอนนี้ผมมีหมื่นกว่าคนอยู่
ก็ประมาณ 3,000 ปีอาจารย์
อ่า
ใช่ไหมครับ
ไม่แต่ใช้เวลา10 ปีพอดีอาจารย์วันที่5เนี่ยผมครบ
ไม่ 30,000 คนเนี่ย
อ่า
อาจารย์จะเปลี่ยน mindset ได้เต็มที่เลยนะ
อ่า
300เนี่ยอาจารย์ก็ซุปเปอร์แมนแล้ว
ตอนนี้เกินไหม
ไอ้ที่สำเร็จนะ ไอ้สำเร็จนะ 300นะ
สำเร็จเกินไหม300เกินไหมเกินลูกศิษย์ยืนยันอาจารย์ฮะอันนี้พูดตรง
งั้นอาจารย์ก็เก่งมาก
เกิน ฮะเกินฮะ
ตอนนี้คำว่า300นี่เขาสำเร็จเนี่ยสำเร็จตรงไหนสำเร็จเท่าไหร่นะ
ครับ อันนี้ นี่ใช้หมดแล้วนะฮะเนี่ยอันนี้ทำอยู่ขอนแก่นกรุงเทพแล้วก็ ชลบุรีอันนี้อยู่ระยองอันนี้อยู่โคราชอันนี้ใช้หมดเลยครับที่มาทั้งหมด
ดีมากเลย
ครับผม
เดินไปเลย
เกิน300นะน่าจะเกินนะ
แล้วพอวันหนึ่งนะ
ครับ
เขาจะผ่านบททดสอบ
อืม
แบบที่อาจารย์แดง
อันนี้รุ่นหนึ่งเลยฮะนี่เรียนกับผมรุ่นหนึ่งฮะ10 ปีเลยฮะตอนนี้ขับเบนซ์แล้วผมดีใจมากเลยเขาเติบโต
รุ่นหนึ่งเลยใช่ไหม
กล้าแกร่ง สุดยอดมาก
ก็เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอยากเรียนขั้น advance นะ เตรียม500,000มาเรียนผม
อ่า ได้ mindset แล้วก็สเกลไม่เหมือนกันอย่างอาจารย์นี่ก็คือ
ศรัทธาศรัทธาศรัทธา
สอนพวกเราแบบมาจากไม่มีอะไรเลยประมาณเนี้ยขากำปั้น
ไอ้ผมสอนเศรษฐี
อันนี้เขาสอนเศรษฐีเดี๋ยวพอเราเป็นเศรษฐีเราก็ไปเปลี่ยน mindset ให้เป็นระดับพันล้านหมื่นล้านกับอาจารย์เชี่ยว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ผม64เลิกสอนแล้ว ตั้งแต่ลูกศิษย์ผมมันด่าผมอะไม่ด่าผมมันเตือนสติผมว่า
<laughs> อ่า
อาจารย์สอนผมทำไม
อ่า
อาจารย์เอาเวลาเนี้ย
ไปทำ
ทำเองรวยกว่าไหม
ผมก็เจอคำถามนี้นะแต่ผมบอกว่า ไม่รวยแล้วก็แค่ไหนวะก็แค่กินอยู่แล้วถ้าผมสอนคนอื่นรวยล่ะโอ้นั่นครอบครัวออกเบนซ์ครอบครัวนั้นออกบีเอ็มครอบครัวนั้นไปเที่ยวต่างประเทศจากที่มันมีแค่กระบะตอนเดียวปูเลงปูเลงมาหาผมอ่ะผมว่าเฮ้ยนี่มันคือความสุขนี่หว่ามันคือสิ่งที่เราให้เขา
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันอยู่ที่อาจารย์ตั้งโกไง
ฮะ
ไอ้ผมนี่จะต้องเร่งทำเงิน 2-3 พันล้านเนี่ย
โอ
เพื่อที่จะบริจาคให้หลวงพ่อแดงนี่แหละ
้ นี่แสดงว่าลูกหลานวรมันตัวจริงอะเนี่ยมาแล้วด้วยภาระความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นั่งคุยกับหลวงพ่อแดงประเด็นนี้เป๊ะเลยหลวงพ่อบอกว่า นึกอยากจะได้อะไรก็ได้โอ้โหนี่เป็นคำที่ผมบอก
ลุกเลย
โอ้โหมันทำได้ยังไงวะ นะโอ้ยขนลุกเลยอาจารย์เชื่อผมดีใจมากวันนี้มาเจออาจารย์
ใช่ครับ
อนุโมทนาสาธุความตั้งใจเห็นชัดเจนนะหนึ่งคือใช้ CNG เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
เนี่ย ไอ้หน้าบัตรนี่เขาผมก็เจ้าภาพไหมเนี่ย
โอ้โห
ผมไม่บอกใครนะ
อนุโมทนาสาธุ
แต่ว่าตอนนี้จะถวาย
นี่คือลูกหลานเยอรมันอะไรนะถวายอะไร
ชาววรมัน
ลูกหลานชาวเยอรมัน
เราก็ถวายของเล็กๆกันนะเหมืองสักเหมืองแล้วกัน
คารวะ คารวะอนุโมทนาสาธุบุญใหญ่เดี๋ยวเราฟังข่าวดี
อีก3ชั่วคนอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เราช่วยคนนี้ก่อนได้ไหม
ต้องเอาตามนี้แหละฮะ เดี๋ยวผมก็ตั้งใจจริงๆอาจารย์ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างวิหารที่สูงที่สุดในโลก
ผมเห็นแล้วของอาจารย์เห็นแบบแล้ว
เอา เลิกคุยเลิกคุยพอได้ไหมอาจารย์
อาจารย์จะถูกทดสอบจากทางหน่วยงานราชการอย่างเข้มข้น นะเพราะ
เข้าใจเลย
ว่าเรื่อง
ความสูง
กฎหมายอะไรเงี้ยนี่วุ่นวายหมด
ก็ตอนนี้ก็เรียกมาทุกหน่วยงานในจังหวัดคุยกันทุกอย่างถกกันนี่วันที่23นี่ก็ต้องไปทำเสวนาเรียกมาหอการค้าเรียกมาทั้งจังหวัดอีกแล้วครับ
ริมแม่ริมทะเลสาบ
ริมอ่างกวานพะเยาครับผม
ผมก็เคยไปฝากฝีมือไว้ที่นั่นพอสมควร
อาจารย์ไปช่วยวิจารณ์หรือให้ความเห็นนิดหนึ่งเป็นบุญได้ไหมฮะสักครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแหละ ผมเนี่ยตอนนี้ผมประกาศตัวตนชัดเจนแล้ว
ว่า
ว่าผมเป็นหัวหน้าพรรคยาจก
ไม่ใช่ละยาจกแล้วอาจารย์ไม่เป็นไรหรอกว่าต่อ
ผม งานใหญ่ๆผมไม่ทำ
ไม่อาจารย์ไปช่วยผมดูแลเรื่องแบบ
ผมทำแค่ หาเหมืองเนี่ยผมทำ
ตอนนี้คือเป้าหมายคือหาเหมือง
ก็ ผมถามว่าหลวงพ่อแดงเนี่ยหรือท่านฤาษี จะทำงานขนาดนี้ ถ้าไม่มีหินเนี่ยมันจะใช้ทำอะไรใช้ดินเหนียวเหรอ แล้วก็ให้ของที่ท่านอยากได้ที่สุดให้กับท่านไป อันที่สองให้เทคโนโลยีของการแกะหินท่านไป
CNG
ถูกไหมอาจารย์
ผมคิดมานานแล้วเหมือนกัน
ถูกไหม แล้วแต่ว่าผมไม่คุยจะลำหับแล้ว ท่านบอกว่า ท่าน ไม่ต้องการอะไรท่านต้องการแค่โต๊ะเขียนแบบเล็กๆตัวหนึ่งแล้วก็กระดาษ A4 แผ่นเดียว แล้วก็เขียนแบบนี้ไม่ต้องเขียนเพราะเขียนไป ไอ้พวกทีมเทพอสูรก็อ่านไม่เข้าใจ
มันก็ลงมาสั่งของมันเอง ท่านก็ลงมาสั่งของท่านเองพูดผิด
ถูก มึงไม่มาช่วยกูเลย มึงอยู่ห่างๆห่างๆห่วงๆดีกว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเอ่ยปาก กองทัพสามนิพิธกรที่ผมมีอยู่เป็นร้อยคนก็พร้อมลงมาช่วย
อ๋อ
แต่ท่านไม่เอ่ยปากไงอาจารย์
นี่ผมเอ่ยปากอาจารย์แล้วเนี่ยอาจารย์จะไม่เมตตาผมบ้างเหรอ
ที่ไหน
ก็นี่มหาวิหารสูงที่สุดในโลกนี่ไงก็อาจารย์ดูแลได้หลายที่อาจารย์สร้างบุญบารมี
ความรู้ผมไม่ถึงขนาดนั้นอาจารย์
โหระดับนี้
ความรู้ไม่ถึง
ระดับนี้ ถ้าอาจารย์เชื่อไม่ถึงแล้วโลกนี้ใครจะถึง ผมพูดนี่คำจริงนะถ้าสถาปนิกที่ผมรู้จักหลักๆที่มีอาจารย์เชี่ยวชอบช่วยเนี่ยนะ จริงๆอันนี้คือพูดด้วยความเคารพศรัทธาผมอ่านหนังสือของอาจารย์
คือที่ศิลปากรเขาก็นินทาผมนะ
ว่า
คณะจิตรกรรมเนี่ย ก็มีวัดร่องขุ่นชื่ออาจารย์อะไร
อาจารย์
เฉลิมชัย
เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์
คณะสถาปัตย์ก็มีอาจารย์เชี่ยว
ฮะ
ซึ่งผมรู้สึกอับอาย
อับอายตรงไหนวะ ผมยังแอบเอาไอ้รูปทรงโรงแรมอพาร์ตเมนต์อาจารย์ที่มันเป็นไอ้เสาขึ้นไปข้างบนหลังคา ผมยังแอบเอาไปดูหลายครั้งเลยจริงไหมเนี่ยถามแฟนผมเนี่ยผมก็ฝันว่าอยากจะมีอพาร์ตเมนต์กับเขาสักครั้งหนึ่งจริงๆก็มาจากอาจารย์นี่แหละเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ
เนี่ยผมมาเนี่ยกายเงินมาถวายท่านแล้วเนี่ย
ถวายยัง
คลาดกันประมาณสัก3 นาที
โอ้โหแสดงว่าผมมาปุ๊บผมลงรถท่านก็ลงรถ แล้วก็คุยกับผมชั่วโมงกว่าท่านก็ไป จบหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอท่าน
คือไง คือผมไม่ต้องห่วงหรอกว่ายังไงสิถ้าไงผมมา จะหนีไปไหนท่านก็ต้องเรียกผมมาอยู่ดี
เจตนาดีมากอาจารย์เป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวใจเลยอาจารย์หนึ่งคือ CNG เนี่ยจะช่วย save เวลาแกะสลักพวกนี้เยอะมาก
เอานาทีสุดท้ายนะ
แหล่งหินก็คือวัตถุดิบ
ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ ผมเจอหลวงพ่อแดงครั้งแรกเนี่ย ลูกศิษย์ผมบอกว่า เข้าไปดู ใน
โอ้ดูจากคลิปผมเหรออย่าบอกนะว่าดูจากคลิปผม
ไม่ ผมเจอหลวงพ่อแดงก่อนแล้วผมเข้าไปดูคลิปอาจารย์ ที่คนเข้าไปดูเป็นแสนเป็นล้านนี่แหละ
ล้านกว่าแล้วตอนนี้รวม
ใช่ไหม
ฮะ
ผมบอกเอ้ย ตอนเนี้ยลิเกเนี่ยอาจารย์จะดูลิเกใช่ไหม
ฮะฮะ
หรือซูเปอร์แมนแล้วก็ได้
ครับออกโรงแล้ว
ลืมเรื่องค้างคาวแล้ว
ฮะ
มีพระเอกคนเดียว
ครับ
ผมต้องเป็นพระรองแล้วตอนนั้นฮะ
ฮะ
ผมต้องถ้าอาจารย์เป็นแบทแมนต้องเป็นโรบินแล้ว
ไม่หรอก
ผมต้องพระรองเอาพระเอก
ไม่ได้อาจารย์เดินเมื่อกี้อาจารย์รู้ว่าเป็นผมใช่ไหม
ผมก็เดินหนีไง
ตายแล้วตายแล้ว
เมื่อมันลิเกคนเดียวเคยมีหนังเรื่องไหนไหมที่มีพระเอก5 คนน่ะคนดูมันดูไม่ออกนะ
เอาเสาห้าไงอาจารย์ อาจารย์เกิดทันในเสาห้า อาจารย์เราจะคุยกันยาว
อาจารย์มาเป็นล้านแล้ว ผมแค่คนทำเหมืองก็จะมี
ไม่ได้ไม่ได้วันหลังผมต้องไปบอกเลยนี่คือคนที่กำลังหาหินมาเติมให้กับสีหนครนี่คือคนที่กำลังเอาเทคโนโลยีมาช่วยเทวดาที่กำลังแกะสลักอยู่ผมจะพูดตรงๆเงี้ย ยอดเยี่ยม
แล้วก่อนพอผมเจออาจารย์แดงเสร็จนะ ผมไม่ไปกราบพระอีก2 รูป
หลวงพ่อ
เอาอย่าเอ่ยชื่อเลยเอาชื่อฆราวาสแล้วกันชื่ออาจารย์เอ อาจารย์เอนี่แค่สามารถถอดจิตได้นะ
ครับ
ผมไม่กราบอาจารย์เอมาว่าอาจารย์ครับ ผมถามตรงๆเลยว่า ผมจะมีวาสนามาช่วยฤาษีไหม
ฮะฮะ
เพราะว่าโดยนิสัยผมเนี่ย
ครับ
ผมอยู่ในที่ที่คนเขาต้องการผมเท่านั้นนะ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ คือเอาพูดแบบภาษาชาวบ้านคือ ไม่ขอเป็นนางสนมใครอ่ะ ใช่ไหมอาจารย์เรียกนางสนมไหม
ก็คือเป็นสองรองใครอ่ะฉันต้องเป็นหนึ่ง
ไม่ใช่
นางสนมนี่มันเป็นหลายหลายละหลายชั้นละ
ยังไม่จบอาจารย์นางสนมระดับที่500ผมไม่เป็นนะ แต่เป็นระดับที่10ผมเป็น
อ๋อถ้าระดับต้นๆเอาใช่ไหม
ถ้า500ดิ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งเยอะก็เลิก ห้ามคิดไปไกลกว่านั้นเอาต่อ
เกิด พระกษัตริย์พระมหากษัตริย์เกิดแบบจากใช้บริการครั้งเดียวแล้วผมทั้งชีวิตผมไม่ยุ่งกับใครไม่ได้เลยนะตอนที่500เนี่ย
เออ
ผมก็เลยไปถามอาจารย์เอว่าถ้าบอกเดี๋ยวจะถอดจิต ส่งไปที่ท่านฤาษี
ฮะฮะ
ท่านก็บอกว่า พระฤาษีก็บอกว่าพยักหน้า จริงๆฤาษีอินทปัตเนี่ย ผมรู้จักท่านในนิมิตมานานแล้ว มากแล้ว
ก่อนหน้าที่จะรู้จักหลวงพ่อแดงอีก
พระฤาษีอินทปัตนี่คือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของโอ้โหทั้งพุทธเจ้าทั้งชาวโรมันทั้งหมด เป็นพราหมณ์อาจารย์
เป็นพราหมณ์ที่บรรเพ็ญมานานมาก
เป็น ปุโรหิตอะ
ฮะฮะ
ในการที่จะฝึก train กษัตริย์ยุวกษัตริย์ทั้งหลาย
ฮะ
ใช่ไหมพระเจ้าก็ผ่านปุโรหิตพวกนี้นะ
ครับผม
อยู่ดีการเรียนศิลปวิทยาการเนี่ย
ฮะ
นครวัด นครโทแบงกอลธมเนี่ยถูกสร้างโดยใคร
ครับ
ฤาษี
ครับครับ
โดยเกณฑ์เอาช่างฝีมือจากอินเดียเข้ามา
ครับ
งานที่มัน masterpiece เนี่ยมันมาจากอินเดียอาจารย์
ฮะ อืม
มันเป็นแหล่งอารยธรรม
ครับ
ชาวเสียมชาวขอมเนี่ยเป็นแค่ลูกมือเท่านั้น
ครับ
ถูกไหม
ถูกถูกถูกหลวงพ่อแดงเล่าชัดเจนมากฮะ
ก็จะดูถ้ำอชันตะดิ
ครับผมไปมาแล้วผมเพิ่งกลับมาเนี่ย อชันตาเอโรราเพิ่งกลับมาเนี่ยฮะ
อาจารย์ไม่แปลกใจทำไมช่างเขาทำไม extreme มันสุดขั้ว
โดยเฉพาะวิหารพระศิวะ
ใช่ครับ
โอ้โหแบบอะไรที่อลังมากเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวขอมชาวเสียมเนี่ย ในทางประวัติศาสตร์ ก็เป็นแค่ลูกมือ
ครับ
เป็นคนปลูกข้าวเลี้ยงเป็นทหารเป็นรบ
อื มอืม
แต่ช่างฝีมือเนี่ย ไม่ใช่
คนอินเดีย
เพราะมาจากพระเวท
ครับ พระวิษณุ
พระเวทเขาต้องเรียนมาอาจารย์เรียนพวกสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมีความหมายมีนัยยะสำคัญทั้งนั้น
ครับ อืม
แต่เรายังตีความไม่แตกกันเลยเพราะเนี่ย ผมเองเนี่ยผมเห็นท่านที่นี่ครั้งแรกนะผมนึกถึงอาจารย์ดร.ประเวศ ลิปรังสีที่ท่านเสียไปแล้ว ศิลปินแห่งชาติเนี่ย เคยคุยผมนะเรื่องปราสาทพวกนี้
อืม
ยังถกกันว่าสร้างยังไงเลย
อืม
ผมเจออาจารย์ลำหับนี่ผมแบบ เผาตำราทิ้งเลิกกูเลิกทำเลิกสอน
เดี๋ยววันหลังจะพาไปหาพระอาจารย์ลำหับ
ฟันหลออีก ฟันหลออีก
คือคนที่ออกแบบทั้งหมดนะ อืม
อาจารย์ลำหับนี่ก็นี่ครับคนแก่หลวงพ่อหินนี่นะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยคนแก่หลวงพ่อหินนี่แหละอาจารย์ลำหับ
แล้วแกก็เล่าผมฟังแปลกมากเลย
แล้วแก่ไม่เสร็จแล้วพระอินทร์ยกไปเลย
ใช่ไหมฮะหลวงพ่ออาจารย์ลำหับ
ฮะ ใช่ครับ
แกเสร็จหลวงพ่อแดงไม่มีตังค์จ่ายค่าแกะ
ฮะ
รอกฐินอยู่เราไประวังกูบวชเลยดีกว่า
ฮะ <laughs> เออเดี๋ยวต้องไปตามเรื่องพวกนี้อีกรอบหนึ่ง
อาจารย์ไม่คุยเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
แล้วเราจะเป็นคลิปที่คนแบบ
อ่า
ต่อไปไม่จำเป็นต้องมีคณะสถาปัตย์สอนอีกแล้ว พอเลิก สอนทำไมอาจารย์
<laughs>
สอนก็ทำไม่ได้
แต่นี่เขาไม่สอนเขาทำได้หมดเลย
ถูก
เขาไม่ได้เรียนมาเขาไม่ได้เรียนมา
อ๋อเรีย
นี่ไง
นในนิมิตตอนกลางคืนอาจารย์
เรียนในนิมิตเทวดามาสอน
ก็แค่นั้นนะ
อ่า โอเค
ยังไง ขอฝากเนื้อฝากตัวลูกศิษย์ด้วยครับอาจารย์
โอ้โหมีบางอาจขอบพระ